ถูกมาพร้อมแล้วนะครับ มาออกแล้ว ขณะนี้ ลัคกี้ฟอร์จูนเป็นตัวนำอาจารย์นำโชคเป็นตัวที่สองขณะนี้ลัคกี้ฟอร์จูนเป็นตัวนำ สิงห์กวางตุ้งเป็นตัวที่สองอาจารย์นำโชคที่สาม แตงโมที่สี่ที่โค้งป้ายเก้า ลัคกี้ฟอร์จูนเป็นตัวนำ แตงโมเป็นตัวที่สองสีลอยกวางตุ้งที่สามเจ้าเดียวที่สี่ซุปเปอร์อีซี่ที่ห้า ที่ป้ายแปดลัคกี้ฟอร์จูนเป็นตัวนำอยู่แตงโมเป็นตัวที่สอง ซุปเปอร์อีซี่ที่สาม เจ้าเดียวที่สี่ ที่โค้งป้ายเจ็ด ลัคกี้ฟอร์จูนเป็นตัวนำอยู่ซุปเปอร์อีซี่เริ่มแรงทางในขึ้นมาเป็นตัวที่สอง ที่ป้ายหกจะออกทางตรง ลัคกี้ฟอร์จูนเป็นตัวนำซุปเปอร์อีซี่เป็นตัวที่สอง คุณลังกรที่สาม เฟิร์สคลาสที่สี่แตงโมที่ห้า ขณะนี้ลัคกี้ฟอร์จูนเป็นตัวนำอยู่ติดตามด้วยซุปเปอร์อีซี่ และคุณอลงกรถัดไปเป็นซุปเปอร์ไฮโฮป